เอานี่นะครับ หลังจากมื้อวานเฮาเฮ็ดบ่แล้วนะครับ สามคันนะครับ เพราะว่ามื้อวานมันยากนะครับ เพราะมันเป็นคานบนนะครับ ของกระบอกแล้วก็นี่ละ เอาถอย ถอยมาพี้เด้อ แม่นครับผม คล้องมานำทางเลยนะครับ มื้อนี้อยู่ที่นะครับผม บ้านนะครับ โพคำ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม MU 49 นะครับ 02 รถรุ่นใหม่นะครับผม นะครับ ตัวใหม่นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เฮาก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้ผมจำได้ ผมเฮ็ดอยู่ที่ อยู่หยังอะ อยู่ปะคำนะครับ อำเภอบุรีรัมย์นะครับผม ตัวนี้สวยๆ นะครับผม วันนี้คันที่สามนะครับ หลังจากมื้อวานบ่แล้ว มื้อวานว่าสิเขี่ยวให้มันแล้วสามคันบ่แล้วครับ มันยาก <laughs> มันใช้เวลาจักหน่อยนะครับ ต้องกระบอก ถอยมาอีกเลยว่าสุจิน เออ ถอยมาอีก ยามมื้อเช้าหมอกมันแฮงครับ มันเปียก <laughs> หมอกมันแฮง แต่เช้าๆ โพด อยู่เลาะภูพานนี่นะครับเด้อ บ้านโพคำนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งตัวอย่าง คอยถ้าเบิ่งนะครับ เลยนะครับผม ตัวนี้ MU 4902 นะครับ คูโบต้ารุ่นใหม่นะครับ นะครับ แข็งแรงบึกบึนนะครับ MU นะครับ <coughs> มีหลายรุ่นนะครับ MU MU M L นะครับผม ตัวนี้ สวยๆ เลยนะครับ <laughs> นี่ ลูกค้าเห็นบ้านแต่ว่าแม่นรถมาเฮ็ดงานพุ้นล่ะครับ <laughs> เพราะเพิ่นบ่เห็นเหล็กเนาะ <laughs> เอาใส่รถตู้มาเลยเนาะ <laughs> นี่แหละมันค่อยมีหม่องนอน นี่ครับ ติดอยู่ถนนเลยนะครับ เด้อ มื้อนี้อยู่ถนนบ้านโพคำนะครับ สมเด็จนะครับ สมเด็จหลายนะครับ บ้านอู่วังหันก็ประมาณ 2 อาทิตย์บ่ ถึงมาติดอยู่บ้านอู่นะครับ 10 กว่าโลนะครับ ห่างกันกับบ้านอู่นะครับ แล้วก็เลยบ้านอู่ไปจักบ้านหยังบ่พี่น้อง บ่ไกลกันดอก อยู่ติดมื้อเดียวกันมื้อนั้นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาติดอยู่ที่บ้านโพคำนะครับ โอเคพี่น้อง เขาจะ
มานะครับผม กลางแดดฮ้อนๆ เลยนะครับผม มื้อนี้ แต่ว่าโชคดียังมีอันต้นบักอันพร้าวอยู่นะครับ MU 49 นะครับผม 02 รถรุ่นใหม่พี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินติดสติกเกอร์หัวจรวดสวยๆ นะครับผม ให้กระบอกเหลืองนะครับผม นะครับ เป็นคันที่สามนะครับผม ของไฟนี่นะครับ ไฟกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ นะครับ พี่น้องนะครับผม กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับผม ให้การนะครับ ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผม เพราะว่านะครับ ส่วนมากตัวนี้นะครับ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอยู่จังซี่แหละครับ เนี่ยหลายแฮงนะครับผม พวกผมมาติด เนี่ยบ้านอู่ บ้านนั่นบ้านนี่หลายนะครับ อันนี้บ้านหยังเอ้อ บ้านโพคำนะครับเด้อ นี่นะครับ คนสั่งนี่ นี่ครับ เบิ่งแต่โดนไป คือน่ะเขาเบิ่งแต่โดนไปนี่อูนี่
ครับเชิญเขาเบิ่งแล้วก็
เออ
โทรถามเลยครับ
โทรถามหลายอูบ่
หลายอู
หลายอูอยู่
เพราะว่าเมีย
เออใช่ว่าครับ มาถือใจอูนี่ เอาเลยว่าเจ้ มื้อนี้สิได้ไปร้องพร้อมนะครับ พอแล้วสั่งผ้า10 ผืนนะครับผมแต่จังสิพอดีบ่พอดีก็จังส่งเคอรี่ให้กันก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็สิไปร้องให้เบิ่งนะครับ นี่ ยกหกล้ออีแตนรถนู่นรถนี่ก็ได้เบิดแล้วครับผม นะครับ เสร็จดีไปละพระท่านได้เบิ่งงานดีนะพี่น้องมันฮ้อนแดดแฮง น่าจะแล้วดีแล้วล่ะ นะครับ MU นะครับเด้อ ฮ้อนแดด ปลดอัตโนมัตินะครับ พวกท่อพวกหยังบ่มีติดนะครับผม หักลงหักล้อในสุดเจน หมุนล้อหมุนหยังเบิ่งเด้อ น้ำมันอู้เอาออกเอาออก เปลี่ยนน้ำมันวะ ซิกซิกเออ นั่นละ นะครับผู้ใดสนใจนะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับใน YouTube เขาก็ได้นะครับนี่ หรือว่าติดโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรก็ได้นะครับ 0981523040 นะครับ ตัวนี้นะครับผมหูจับเหมือนเดิมมารุ่นทรงเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เราใส่หัวอัดจระบีใส่ อัดบูทไฮเบิร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นบูทนะครับผมยาว3 นิ้วนะครับ ต่อตัว เสร็จแล้วก็จะเป็น นี่ครับกระบอกเหลืองนะครับ อัดบูทให้พร้อมพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อนี่ครับ บูทหนา ความหนานะอยู่ที่3 หุน4 หุนนะครับแล้วก็ใส่หัวอัดให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พ่นกระบอกเหลืองให้นะครับตรงข้างบนก็มีอีกนะครับหัวอัด แล้วก็น้ำบูทนะครับผม เสร็จแล้วตัวนี้ก็เป็นสามารถยึด ถอดออกได้นะครับผมตัวนี้ เชิญ นะครับ เอาขึ้นสูงเลย นะครับ สุดไป ขึ้นเลยขึ้นล้อเลยตัว ขึ้นเหยียบเลย สุดไป นะครับอันนี้กำลังเช็ครอยพี่น้องอยู่ด้วยครับด้วย โอเคนะครับผ่าน <laughs> หลายเติบครับประมาณ2 นิ้วนะครับผมเหลือเยอะ นะครับ control แยกระบบบังหูบังตาปะ โอเคปะ นะครับเดี๋ยวไปร้องกันเลยนะครับอยู่ ป่ามันต่อเลยครับพอดีฮ้อนแห้งแล้วครับผมสิไปกินข้าวเช้าบ้านกินด้วย นะครับ ก็นี่แหละสวยๆไปเลยให้พี่น้องเฮานะครับผมถืออกถือใจกัน นะครับพี่น้องกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดหลายๆจังหวัดให้การตอบรับอย่างดีนะครับผมสำหรับอูเฮาไปติดไซได้ไปติดซ้ำๆหมองเก้านะครับตลอดนะครับผม อูเฮา
วางลงหมดสุดมันก็สิบ่ลงอีกแม่นบ่
ครับบ่ลงครับ โอเคไปต่อกันเลยนะ
ครับผมมาถึงที่นะครับ ทดสอบนะครับ ทดลองนะครับผม ของ MU 49นะครับอยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับ ห้วยสดชื่นอีบุกไหมชิน อีบุก บ่พันแล้วแกงยังเสียบเดือนในอีบุกนะ ไม่คันหรอก นี่ละมันคักๆแล้วนี่ เออ ไปแล้ว โอ้ลุงชินไหมก็ได้ผ่าคือเหรอวะ นี่ครับ มาถึงภูเขาภูพานแล้วพี่น้องเด้อ
เพราะว่าทางนี้มันบ่ไปมันใกล้กงไม้กระโหลกกลางไผ่อยู่
นี่ พูนเด็กมันบ่แมนบ่ดกหรอกเตรียมผาหยะแล้ว นี่ครับคนสั่ง นี่บอก MU มาแล้วเอ้ยสีน้ำเงินเลยคักเลย
โก้พอปานห่าน
โอ้ยคักกว่าหันอีก <laughs> ทดสอบทดสอบ1 2 3 4ทดสอบนี่มาแล้ว สีน้ำเงินนะครับ กระบอกเหลืองแยกระบบใบดัน ปกติ แต่งทางเลยนะแต่งทางได้พร้อมนะครับ ผ่าแล้วสั่ง15ผืนเลยนะครับผมว่าหันแล้วยันมาพอแล้วสั่งอีก โอ้เบิดแล้วทีนี่ เบิดไป มันเฮา ไปกู้ทั้งใดอีก โอ้เพิ่นกู้ทั้งใดเบิด โอ้มาสองคนหนึ่งทีนี่ คนงานสองคน มันเพิ่นกะนะครับ กะหัวดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ หัวดีอยู่ กะใส่รถนี่แหละครับใส่รถนี่รถปิกอัพนะครับบัก3-4 ตันเกียร์ได้อยู่ เกียร์สองก็ได้ดอก เอาพี่แม่สดชื่น นี่ รูปทางก่อนติดด้วยนี่ โอ้มีการแต่งทางพร้อม โอ้ เขาทาเว้ย ดินอ่อนนี่ดีพี่น้องฝนตกไหม คือพอถอยหลังเอาสดชื่นเดินหน้าสดชื่นเดินหน้ามาจากพุ่นไหม
มันยังวันตอน
โอ้ วันถอนเบิดแล้วมันเหลียบักหลายตัวนี้
นี่กำลังถอนวัน
โอ้ นี่ครับ ทดลองโดยบ่าวชินนะครับผม หนุ่มมาจากเกาหลีหมาดๆนะครับ โอเคนะครับ อีกหนึ่งผืน นะครับ
ผู้ซองผมบอก
ว้ายมันอันเดียวมัน มาเบิงเขากอผาผืนสอง ดึงขึ้นแบบบ้าวลุงชิ้นนั่นแหละ เราก็ตูดไปกอหูสองง่ายๆยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นรับเราได้ไหมเชิญ ยกขึ้นรับเราได้ไหม เออ นั่นละ ไป เอาหัวมันขึ้นเลยลุงชิ้น สองผืนเต็มๆนะครับ
ว้ายใส่แต่ละผืนมันเฉย แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ก็เอาเทละผืนก็ได้ แต่ถ้าเฮาแล่นรถไกลๆน่ะพอเฮาเอาเทละสองผืนไปเลย
คือกันกับ ผู้ชายตัวเมียสอง
ครับ
โอ้คนนี้โอ้ตัวผู้ชายเมียสองติ
MU49 นะครับ น้ำเงินกระบอกเหลือง นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับผม มันสบายสบายอยู่แล้วนะครับผมพูนโอ้เหลือๆนะครับ บ่ต้องไปแหย่ดินนะครับบ่ต้องไปดันดินคือเก่า นี่ เดี๋ยวมันทิ้งรถใส่รถเพิ่นแฮง พูนนะ
เต็มแล้ว
ถ้าคนบ่หลายคนขับมาปลดเองก็ได้เด้อครับเด้อ ให้มันบ่ยากถ้าคนบ่หลายนะครับ
ยางหน้ามันร้อนยังว่าเพิ่มเล็กหน่อยนี่
โอ้มื้อแลงสิเลี้ยงเบียร์คน กอผ่าอยู่ดอกเว้ยจัก2 ขวดวะกอผ่าเก่งคักวะพูดน่ะ <laughs> กอหูกลางครับนี่เห็นบ่กอยังไง นั่น ปั๊บยกขึ้นรับหน่อยต้องยกรับจักหน่อยนะครับพอ นี่ครับ อันนี้แบบล้นผ่าเลยนะครับนี่ ผ่าเมตร50คูณเมตร80นะครับผมพี่น้องนี่ลุงชิน นะผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเขามาได้ 0981523040 นะครับ การเดินรถช่วงเขาสิเดินไปหารถเขาบ่ต้องยกสูงนะพี่น้องเด้อ รถเขาสิเดียงนะครับผม เขาค่อยๆแงนขึ้นแงนขึ้นเวลาเขาใกล้รถนะครับตัวนี้ สองผืนสบายนะครับ นี่แหละ สีน้ำเงินสวยๆไปเลยนะครับ นี่ กระบอกโชคฟอร์ดนะครับนิ่มๆนะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ พวดนะปลดกลางอากาศเต็มไป สุดยอดนะครับ แต่ว่าคนขับบ่ทันได้คล่องนะมันรถตะของนะครับมันบ่ค่อยคล่อง ถ้าเป็นรถตะของใครเนี่ย มันบ่ออกดอกอันนั้นนัดลูดออกเอาวางลงวางลงแล้วลูดลง ตัวเชิญเพื่อพาหนาวางแล้วก็ลูดเอา นะครับผ่าแล้วก็สร้างที่ผ่าผืนนะครับผมผืนละ250 บาท แหมหัวมันแล้วนะครับพี่น้อง ของผมนะครับมัน30 ไร่ได้อยู่5 รถนะครับผม นอกนั้นตกขี้นรกเบิดแอ่งแสงนะครับ ขาดเสียกำไรไปอยู่แสนกว่าบาทนะครับของผม
ขาดทุนกำไร
ครับขาดกำไร แทนที่จะได้กำไรหลายๆ นายกรับไว้แบบนี้นะครับ ตูดมานะครับผม แล้วก็เสียบหูกลาง ยกขึ้นไว้อีกก่อน เออละยกรับแล้วเนี่ยยกรับแล้วเนี่ยเออยกรับไว้ ไป ครับมาตรฐานนะครับ 100%นะครับผม ตัวนี้